มันก็จะไม่เอาไอ้น้อง
มีชื่อไหมคะ
อันนี้กะเพราอันนี้เสียรวย
โอ้ยเสียรวยอุ้ยเสียรวยตาสีเหลืองเลยอะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไผ่พาหนีรถติดนะคะ ไปชิลๆกับบรรยากาศริมทุ่งค่ะ กับร้านนี้เลยที่จะพาเราได้รับความรู้สึกแบบย้อนวัยแล้วก็กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสามสี่ห้าห้อยขาริมทุ่งค่ะ เป็นบรรยากาศริมทุ่งแบบเก๋ๆเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะที่ทุกคนได้ชมได้เห็นอยู่นะคะ ก็คือขนมหรือว่าของกินเล่นต่างๆสมัยที่เรายังเด็กน้อยอะค่ะ แล้วก็มีของเล่นต่างๆด้วยนะ ที่เราเล่นกันตอนเด็กๆ เราจะเห็นแล้วก็หาซื้อได้จากที่นี่เลยค่ะ หลากหลายมาก ขนมหมากฝรั่งที่แบบลูกอมก๊อบแก๊บอะมีหมดเลยค่ะ ก็ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้ชมนะคะ ก่อนที่เราจะไปสั่งอาหารเนี่ย ก็เดินเล่นดูของก่อนเลยค่ะทุกคน ประทับใจมากๆเลยนะคะ และที่นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะมีมุมให้เราเลือกนั่งได้หลายที่มากๆ ที่เห็นก็จะมีมุมห้อยขานะคะ หรือว่าจะนั่งแบบเป็นเก้าอี้ก็ได้ค่ะ ก็มีให้เลือกนะคะ เราก็นั่งกันโซนนี้ค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นน้องแมวของทางร้านนะคะ ตัวหนึ่งเนี่ยพี่เขาเก็บมาได้แล้วก็เลี้ยงอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นของทางร้านอยู่แล้ว น่ารักมากเลย กำลังแบบตัวเล็กตัวเล็กเลยอะ น่ารักมากๆค่ะ อันนี้ค่ะเปาะแปะอะไรก็ไม่รู้อะ กินแล้วมันก็จะแบบกรุบกรับกรุบกรับในปากนะคะ ก็แอบซื้อมากลับบ้านด้วยแหละ เพราะว่าเราอยากลองเนาะว่ามันเป็นยังไง อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะที่เราสั่งทานกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกค่ะทุกคน น่าทานมากๆ รสชาติโอเคเลยนะคะ ดีมากเลย ก็สั่งไปสองชามค่ะ นอกจากนี้ก็มีเครื่องดื่มด้วยนะคะ หลากหลายมากๆนะคะ ของกินต่างๆก็คือมีเมนูให้เลือกเยอะมากๆ ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ เลยสะพานพระรามสี่ลงมานิดหน่อยเอง ก็จะเจอกับร้านนี้ลองเสิร์ช Google ได้นะคะ รับรองเจอแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะก็เอาคลิปดีๆมาฝาก คลิปหน้าห้ามพลาดแม้แต่คลิปเดียวนะคะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ